ทักทายยามเช้าครับเพื่อนๆครับ หลังจากออกจาก fitness ครับ ก็เป็นช่วงที่ เตรียมตัวกลับบ้านครับเพื่อนๆครับ ครับวันนี้ ท้องฟ้านะครับ ช่วงเช้าๆครับ แจ่มใสครับ ก่อนกลับบ้านทุกวันนะครับเพื่อนๆ ผมก็ จะ test ร่างกายสุขภาพปอดโดยการวิ่งนะครับ ก่อนถึงบ้านนะครับ จะวิ่งไปเร็วมากนะครับเพื่อนๆครับ นะครับ นะครับ เพื่อนๆครับ วันนี้เป็นวันหยุดพักผ่อน ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการพักผ่อนนะครับวันนี้ เราเหน็ดเหนื่อยมาทั้งอาทิตย์แล้วครับเพื่อนๆวันนี้ก็เป็น วันดีๆของครอบครัว ครับ ครับช่วงเช้าบรรยากาศดีมากครับเพื่อนๆครับ ทำไมออกจาก fitness แล้ว ผมต้องมาวิ่ง ทุกครั้ง ก่อนกลับบ้าน เพราะว่าจะ test ร่างกายนะครับเพื่อนๆ test ว่าตอนนี้สุขภาพปอดของเรา ยังปกติไหม การพูดคุยพูดเป็นประโยคไหมนะครับเพื่อนๆครับ ฝากเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ ช่วงเช้าๆอย่างนี้ ตื่นมาออกกำลังกายกันครับ ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ได้ครับเพื่อนๆ ขอให้เรามีสุขภาพดีครับเพื่อนๆครับ ครับสำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆครับ ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับครับสวัสดีครับ